พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ระลึกถึงนักบุญอีเรเนโอ พระสังฆราชและมรณสักขี บทอ่าน จากหนังสือพงกษัตริย์ฉบับที่สอง บทที่ ยี่สิบห้า ข้อ หนึ่งถึงสิบสอง ปีที่เก้าในรัชกาลกษัตริย์เสเดคียา วันที่สิบเดือนสิบ กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์แห่งบาบิโลน ทรงยกทัพมาโจมตีกรุงเยรูซาเล็ม ทรงตั้งค่ายอยู่หน้าเมือง และทรงสร้างเนินดินขึ้นโดยรอบเพื่อปีนกำแพงเมือง เมืองถูกล้อมอยู่จนถึงปีที่สิบเอ็ดในรัชกาลกษัตริย์เสเดคียา ปีนั้นเกิดความอดอยากอย่างสาหัสในเมือง จนไม่มีอาหารสำหรับประชาชนของแผ่นดิน วันที่เก้าเดือนสี่ ชาวบาบิโลนพังกำแพงเมืองลงส่วนหนึ่ง ในคืนนั้น ทหารทุกคนต่างหลบหนีผ่านทางประตูระหว่างกำแพงใกล้พระราชอุทยาน ทั้งๆที่ชาวเคลเดียกำลังล้อมเมืองอยู่ กษัตริย์เสด็จไปทางลุ่มแม่น้ำจอร์แดน กองทัพชาวเคลเดียไล่ตามกษัตริย์ไปทันที่บริเวณที่ราบใกล้เมืองเยริโค ทหารของพระองค์ต่างละทิ้งพระองค์ไว้แล้วหลบหนีไป ชาวเคลเดียจับกุมพระองค์เป็นเชลย และนำไปเฝ้ากษัตริย์แห่งบาบิโลนที่เมืองริบลา พระองค์ทรงถูกพิพากษาที่นั่น พระโอรสของกษัตริย์เสเดคียาถูกประหารชีวิตเฉพาะพระพักตร์พระบิดา กษัตริย์แห่งบาบิโลนทรงสั่งให้ควักพระเนตรของกษัตริย์เสเดคียา แล้วทรงพันธนาการนำไปยังกรุงบาบิโลน วันที่เจ็ดเดือนห้า ปีที่สิบเก้าในรัชกาลกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์แห่งบาบิโลน เนบูซาราดานผู้บัญชาการทหารองครักษ์ เป็นผู้แทนกษัตริย์แห่งบาบิโลน ยกพลเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม เขาเผาพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระราชวังและบ้านเรือนทั้งหมดในกรุงเยรูซาเล็ม อาคารใหญ่ทุกหลังถูกเผาไฟ กองทหารชาวเคลเดียซึ่งอยู่กับผู้บัญชาการทหารองครักษ์ ทำลายกำแพงรอบกรุงเยรูซาเล็ม เนบูซาราดานผู้บัญชาการทหารองครักษ์ กวาดต้อนผู้คนที่เหลืออยู่ในเมือง รวมทั้งทุกคนที่หนีไปอยู่กับกษัตริย์แห่งบาบิโลน และประชาชนที่เหลือไปเป็นเชลย แต่ผู้บัญชาการทหารองครักษ์ปล่อยคนยากจนของแผ่นดินไว้บางส่วน เพื่อทำงานในสวนองุ่นและทำไร่ไถนา บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่แปด ข้อหนึ่งถึงสี่ เวลานั้น เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จลงมาจากภูเขา ประชาชนจำนวนมากติดตามพระองค์ ทันใดนั้นคนโรคเรื้อนคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ กราบลงทูลว่า พระเจ้าข้า ถ้าพระองค์พอพระทัย ก็ทรงรักษาข้าพเจ้าให้หายได้ พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์สัมผัสเขาตรัสว่า เราพอใจจงหายเถิด โรคเรื้อนก็หายไปทันที พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาอีกว่า ระวังอย่าบอกให้ใครรู้เลย จงไปแสดงตนแก่สมณะและถวายเครื่องบูชาตามที่โมเสสกำหนด เพื่อเป็นพยานหลักฐานแก่คนทั้งหลาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ เมื่อกษัตริย์เสเดคียาได้ยินคำขู่ ของกษัตริย์จากกรุงบาบิโลน พระองค์ก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากกษัตริย์แห่งอียิปต์ แม้ว่าประกาศกเยเรมีได้เตือนว่าไม่ควรทำเช่นนั้น กษัตริย์เสเดคียาตัดสินใจเช่นนั้นก็เพราะ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลนกำลังยกทัพมาโจมตีกรุงเยรูซาเล็ม ตั้งค่ายอยู่หน้าเมืองและล้อมเมืองอยู่เป็นเวลาถึงสิบแปดเดือน นครเยรูซาเล็มก็ตกอยู่ในการยึดครองของกษัตริย์แห่งบาบิโลน ปี ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล ซึ่งต่อมาทั้งเมืองก็ถูกทำลายรวมทั้งพระวิหารด้วย ชาวอิสราเอลถูกกวาดต้อนไปบาบิโลน ข้าศึกได้เอาทรัพย์สินอันมีค่าจากพระวิหารไปด้วย ไม่ว่าเครื่องใช้ในพิธีกรรม เครื่องประดับที่ทำด้วยทองสำริดก็ถูกขโมยไปหมด ชาวอิสราเอลต้องอยู่ในถิ่นเนรเทศประมาณครึ่งศตวรรษ จนถึงปี ห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนคริสตกาล เมื่อกษัตริย์ไซรัสได้ออกกฤษฎีกาอนุญาตให้ชาวอิสราเอลกลับบ้านเกิดเมืองนอนของตนได้ ประกาศกเยเรมีและเอเสเคียน ได้ทำนายไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเยรูซาเล็มจะพินาศ ส่วนอิสยาห์เล่มที่สองคอยอยู่เคียงข้างชาวอิสราเอลในถิ่นเนรเทศ เพื่อให้กำลังใจพวกเขาในยามยาก ประกาศกทั้งสามองค์คือเยเรมี เอเสเคียล และอิสยาห์ ประกาศการอพยพใหม่ให้แก่อิสราเอลกลุ่มน้อย ประกาศพันธสัญญาใหม่ วิหารใหม่ ฟื้นฟูความหวังให้แก่พวกเขา เตรียมตัวรับพระเมสสิยาที่จะเสด็จมาช่วยพวกเขาให้รอดพ้น ตามที่มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ หลังจากที่อาณาจักรทางเหนือล่มสลายในปี เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ก่อนคริสตศักราช ต่อมาอาณาจักรทางใต้ก็ประสบชะตากรรมเช่นเดียวกันในปี ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนคริสตศักราช แล้วชาติอิสราเอลก็สูญเสียอิสรภาพต้องตกอยู่ภายใต้การครอบครองของอาณาจักรบาบิโลน เปอร์เซีย กรีก และโรมันในที่สุด พระวรสารของมัทธิววันนี้เป็นบทที่แปดซึ่งเป็นตอนใหม่ที่พูดถึงการอัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำสิบอย่าง เราอาจพูดได้ว่าเป็นพระวรสารในภาคปฏิบัติ เพื่อให้น้ำหนักแก่พระวาจาที่พระองค์ได้ตรัสสอนก่อนหน้านี้ เรื่องราวที่เราได้ฟังอ่านกันวันนี้เป็นอัศจรรย์ประการแรกในสามอัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำที่เมืองกาเปอรนาอุมและดินแดนที่อยู่โดยรอบ พระองค์ทรงรักษาคนโรคเรื้อนด้วยวิธีการที่กฎบัญญัติห้าม เช่นทรงสัมผัสคนเป็นโรคเรื้อน การเข้าในบ้านของคนต่างศาสนา การจับมือของสตรีที่ป่วยและช่วยพยุงให้ลุกขึ้นเป็นต้น หากสังเกตได้ดี บุคคลสามประเภทนี้เป็นบุคคลที่ถูกกีดกันทางสังคมสมัยนั้น คนโรคเรื้อนเข้ามาหาพระองค์เพื่อขอรับการรักษาให้สะอาด คนป่วยตระหนักว่าตนเป็นคนบาป ดังนั้นกฎหมายจึงถือว่าเป็นคนไม่สะอาด ด้วยเหตุนี้พระเยซูเจ้าจึงส่งเขาไปหาสมณะเพื่อขอการรับรองว่าตนหายจากโรคแล้ว เราเห็นว่าในการช่วยเหลือคนนั้น พระเยซูเจ้าก็ต้องเสี่ยงต่อหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกัน แต่เพื่อความดีเพื่อผู้บุคคล พระองค์ก็ทรงกระทำด้วยความเต็มใจ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มาอย่างท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน